ครับสวัสดีนะครับมาครับกินข้าวนำกันครับนี่เป็นข้าวเช้าเนาะแต่ว่าอาจสิบ่ายโมงแล้วครับนะเพราะผมก็รอ แสงสีเสียงให้มันสงบลงก่อนนะครับนะ สถานีอาจสิแปลกตาเนี่ยครับเพราะนั่งกินข้างนอกปกติบ่ได้นะเพราะว่า ช่วงนี้ก็แสงมันหลายครับแดดร้อน ค่ำๆมาก็เสียงหลายอีกเขาร้องเพลงเปิดเพลงนะ ก็เลยต้องหาโอกาสดีๆจังหวะดีมานั่งถ่ายคลิปนะครับนะ มาครับ นี่ก็เป็นหวัด สิเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบ่หายเดียอยู่ครับ เป็นหวัดครับบ่ได้เป็นโควิดนะตรวจเบิ่งแล้ว มื้อเข้ามื้อนี้ครับนี่ลืมบอกนึ่งปลาดุกครับนึ่งปลาดุกใหญ่ กับแจ่วปลาร้า พริกดิบ แจ่วปลาร้าเห็นบ่ครับ ผักก็มีต้มหน่อไม้ มะระผักกาด ถั่วพู มาเลยครับกินข้าวกันครับ ต้มหน่อไม้ขาย บางคนถามว่ามันคาวไหมพี่ คาวครับ คาวเดียวเบิด มันก็หลายปลาดุกเนี่ยของแซ่บครับ ใส่ที่มาปลาดุกพอมันๆครับ แซ่บอีหลีครับ เมนูเพื่อสุขภาพ นึ่งปลาเฮ็ดง่ายๆครับ แต่ว่าเฮ็ดยากคือตำแจ่วนี่ หลายอย่างหลายสิ่ง มื้อนี้มีสองฤดู ฤดูแดดกับฤดูฝน ถ้าบ่แดดก็ฝน ถ้าบ่ฝนก็แดด สองอย่างอยู่นี่ สุดแซ่บ จ้ำเอาบ่สะใจ คุยเอาโลดนะ มาโลด มันสิแดดสิฝนตอนนี้ บ่ย้านแล้วครับ <laughs> นั่งกินอยู่หน้าบ้านแล้ว เนี่ยปลาดุกมันดีครับ ผมเลยมัก ว่ามันแซ่บกว่าปลาค่อพุ้นเด้ แซ่บ เทิงหิวข้าว ผมสิบ่ายโมงแล้วไหม ถ้าให้แดดมันบดบ่บดจักเทื่อ บ่แดดก็ฝนอยู่นั่นล่ะ เลยมานั่งตัดสินใจมานั่งกินตรงนี้ครับ <laughs> แต่ว่าโอเค ภาพเสียง แสงสีก็ได้อยู่ มันดีขนาดปลาดุก แซ่บ แมกโนเลีย ไปเลยมาแล้วมัน เดี๋ยวต้อนรับแขกก่อน อ๋อ ขาดช่วงเลย เมื่อกี้เว้นไปประมาณ 10 นาที ลูกค้ามาเบิ่งไก่ครับ จักมาใส่ลูกค้าบ่นัดไว้ก่อน เอา <laughs> ก็บอกไว้ก่อนนะ ก่อนที่ไปหาผู้ใดบ้านผู้ใด ถ้าบ่รู้จัก ควรสินัดไว้ก่อนล่วงหน้านะ บ่แม่นมาสุ่มสี่สุ่มห้านะ มาครับ กินข้าวต่อครับ ค้ามาเบิ่งไก่ ตับปลาดุก มันสิขมๆ เนี่ย นี่หัวมันบ่ทิ้งเด้ครับ นี่หัวมันน่ะ ไว้ม้างทีหลังอีก ของแซ่บเด้หัวมันน่ะ หัวปลาดุก มันดี ขาดตอนเลย เศรษฐกิจมันบ่ดีนะครับช่วงนี้นะ แต่ก่อนเนี่ยผมเลี้ยงไก่ เดือนหนึ่งอะ รายได้ประมาณแบบหมื่นได้อะ พอค่าไก่นะ เพราะว่าเลี้ยงไก่ ซุมื้อนี้ โอ้ย ขายยาก ต่อแล้วต่ออีกก็มีบางคน แต่โชคดีอย่างตอนนี้ไก่มันเหลือบ่หลายแล้ว ไก่ผม พอเลี้ยงไว้เบิ่งได้ ถ้ามันหลายๆ แต่ก่อน คือแต่ก่อน โอ้ย แบกรับค่าอาหารบ่ไหวอะ แซ่บอีหลี เคิกไปแรงโดนกลับมากินยังแซ่บคือเก่าอยู่ <laughs> คำก่อน โอเคนะครับ คลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้กันครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ก็ฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อดันคลิปครับ ช่วงนี้คลิปมันตก มันต่ำ ยอดวิวมันตกเนาะ ก็ช่วยดันๆ ด้วยนะครับ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ยังมาติดตามมารับชมนะครับนะ ขอบคุณอีหลีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ